กราบสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มาพบพ้อหนุ่มอ้วนที่แซ่บอีกคือเก่านะครับพี่น้อง โอ้ย นะครับ ได้เวลาเปิดผอบแล้วนะครับพี่น้อง <laughs> ห่อใหญ่ๆ ห่อใหญ่ๆ กินได้เบิดบ้านนะครับ ส้มเนื้อห่อตองที่หนุ่มอ้วนเฮ็ดแล้วครับพี่น้อง ได้เวลาเปิดแล้ว มาพี่น้อง มาเปิดมาแซ่บกับหนุ่มอ้วนเด้อครับนี่ หนุ่มอ้วนตัดออกนะครับ ก่อนนะพี่น้องเนาะ นี่ โอ้ย ห่อใหญ่ๆ แข็งๆ หนุ่มอ้วนขออนุญาตเอามีดตัดเด้อครับ ง่ายดีนะพี่น้อง ง่ายดีครับ โอ้ย ลั่นปัดลั่นปัดเลย <laughs> มาพี่น้องมาเบิ่ง โอ้ แข็งๆ เลย โอ้ย น้ำออกพร้อมนะพี่น้อง คิดว่าบ่ผิดหวังนะ สูตรหนุ่มอ้วนเฮ็ดนะครับ เบิ่งสีใบตอง สีใบตองมันจะเป็นสีคล้ายๆ หมูยอ <laughs> เพราะว่าเอาตองลนไฟนะครับ มันหอม โอ้ย มาลุ้นนำกันพี่น้อง มาลุ้นนำกัน โอ้ย นี่ครับ สูตรของหนุ่มอ้วนเฮ็ดจะเป็นแนวนี้พี่น้อง <laughs> นี่ครับ โอ้ย แบบแค่นั้นตันสีนี่ โอ้ย นะครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บๆ นำกันนะครับเนี่ย โอ้ย ได้ครับพี่ โอ้ย นี่ กินกับบักพริก กับลูกโดด กับมะระขี้นกหน่อย มะเขือ บักแตง สลัดนะครับ กระเทียม โอ้ย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง มา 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 ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เกิดมาใหม่ๆ ว้า ที่โทษ โอ้ย สีสัน <laughs> มา มา พี่น้องมา โอ้ย เขียนๆ เลยๆ ครับนี่ หอมๆ เนี่ย โอ้ เอาบรรยากาศมื้อนี้อยู่เทิงบ้านคือเก่านะครับพี่น้อง ได้ฉากทางหลังแม่น้ำ <laughs> แม่น้ำจำลอง พี่น้องมา ส้มพอดีพอดีนะครับ แต่สองมื้อพอดีนะครับพี่น้อง ครับ หอมข้าวหอมกระเทียมนะพี่น้อง อร่อย ฝีมือบ่ตกพี่น้อง แซ่บคือเก่านะครับ พี่น้องเอ้ย ขอคำใหญ่ๆ พี่น้องมา พี่น้องมา หอมกระเทียมพี่น้อง หอมกระเทียม หอมข้าวนะครับ แซ่บ ใส่ตองที่เอาลนไฟมันจะหอมด้วยพี่น้อง สูตรหนุ่มอ้วนนะครับ เนาะ คักเลยพี่น้องเลย แต่เป็นเนื้องัวน้อยนะ โอ้ บ่มีผิดหวังพี่น้อง บักพริกมีสองแบบครับ เผ็ดทั้งสองแบบพี่น้อง <laughs> แต่ว่าสีขาวจะจวดกว่านะครับ เพราะมันเป็นบักพริกป่น คำใหญ่ๆ พี่น้องเด้อ ห่อใหญ่คักห่อใหญ่แน่พี่น้องเอ้ย ห่อใหญ่โพดโพ <laughs> เอาแบบห่อเดียวแขนๆ เลยนะครับ คำใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ คักเลยพี่น้อง หอมข้าว หอมกระเทียม พี่น้องเอ้ย ส้มพอดีพอดีนะครับ เผ็ดแล้วพี่น้องมา <laughs> คำสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ กินเบิดหลายเติบนะครับ เอากระเบิดคลิป สุดยอด โอ้ยนะครับ แซ่บคัก ส้มงัวน้อยห่อตอง ส้มห่อใหญ่ๆ ห่อเดียวครึ่งกิโล แข่นโจ้โก้ กินได้เบิดบ้านนะพี่น้อง หนุ่มอ้วนกินเบิดหลายเติบนะพี่น้อง โอ้ย แซ่บนะครับ หอม หอมข้าว หอมข้าว หอมข้าวหอมกระเทียมนะครับ ส้มพอดีพอดีนะครับ โอ้ย บ่ผิดหวังพี่น้อง ฝีมือบ่ตก ที่สำคัญนะครับ หนุ่มอ้วนเอาตองไปลนไฟนะครับ ลนไฟให้มันหอม เอาให้มันเย็นจะมาห่อนะพี่น้องเนาะ โอ้ย คักหลาย เอาเมนูแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่า บรรยากาศอยู่เทิงบ้านนะครับ เอา หนุ่มอ้วนก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับ ทุกการรับชมทุกการติดตามนะครับ หนุ่มอ้วนกินบ่คล่องบ่งาม หรือว่าผิดพลาดประการใด หนุ่มอ้วนก็ขอโทษขออภัยเด้อครับ ถ้าเบิ่งว่าคลิปหน้าหนุ่มอ้วนนี่แซ่บ จะพาพี่พาน้องเฮากินหยัง หรือว่าเฮ็ดหยังนะครับ ฝากแหน่เด้อครับ ฝากพี่น้องเฮานะครับ ถ้ามักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจหนุ่มอ้วนนี่แซ่บ ได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้หนุ่มอ้วนนี่แซ่บก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปของหนุ่มอ้วน ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆ สุขุสุขคนเด้อครับ กราบสวัสดีครับ